ไอตัวนี้เมื่อกี้
อ๋อคิดว่าจะให้สวัสดีต่อ
<laughs> ไม่ได้เตรียมอ่ะ
เอาใหม่
มังกรก็มาแล้ว
เอามาแล้ว
สวัสดีครับ
เอา
ไม่ได้เตรียมกันนะครับ
ไหวไหมไหวไหมก่อน
ก็สวัสดี
กลับไปนอนได้นะเราเลย
ไหว นอนอีกแล้วEP นู้นไล่วางไม่นอน อ่ะ วันนี้เนี่ยเรามาเจอกับ EP 3
ใช่ใช่
กับ
ว้าว
โต้
ทุกคน
อ้าวยัง EP 3
EP 3 3ใช่ไหม
เออ
สามแล้ว
เออ
3 แล้ว
สามด้วย
ชื่ออะไรนะชื่อ
พ่อมึงอ่ะ
ไม่มีใครฟังอ่ะชื่อ
สะใจมาก
ชื่อ โต้โต้อะไรนะ
โต้
ในดง
ในดง
ไพร
วันนี้ในดง
ไพร ในดง
ในดงห้องวันนี้ในดงห้อง
ห้อง
สอง EP ที่ผ่านมาคือในป่ากันใช่
ใช่ อันนี้เราออกจากป่า
วัน ใช่เพราะว่าใช่ใช่ไหม
ใช่
คือไม่ใช่แบบ
ใช่แต่เดี๋ยวเป็นใครมาลาเรียไม่ได้ออกกล้อง
ตี เข้าเรื่องสักทีเหอะ
เขาเรื่องนะครับ EP นี้เนี่ย เราจะมาพูดในเรื่องของบุหรี่แล้ว บุหรี่เนี่ย บุหรี่ใบจาก เพราะยิ่งว่าทุกคนเนี่ยขำอะไรมึงเนี่ย
เขา
เพราะยิ่งรู้ว่าทุกคนเนี่ยแบบต้องผ่านวัยเด็กเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเคยสูบบุหรี่ใบจาก วันนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่าจะมาฟังประสบการณ์ของ ทั้งสองตัวทั้งสองคน <laughs> สองคนว่าแบบ ผ่านเรื่องบุหรี่ใบจากอะไรยังไงนะก็ต้องบอกก่อนว่าบุหรี่ใบจากเนี่ยเป็นบุหรี่ที่ทำมาจากใบอะไรนะนี่
ก็ใบจากไง
ก็ไม่จากนะ
เออก็ชื่อบุหรี่ใบจากก็ใช่ทำจากอะไรอ่ะ
พอ
ใบมะม่วง
มา มันทำมาจากใบจากนะ
ใช่ใช่เคยเห็นกันไหมเคยเห็นกัน
ใบจากนี่สีอะไรนะ เมื่อกี้เถียงกับมันอยู่เรื่องสี
ยังไม่มีใครฟังนะคือใบจากสีน้ำตาลเอ้ยใบจากไม่ใช่สีขาวสีครีมด้านในสีน้ำตาล
อ๋อใช่
ด้านในเป็นยาเส้น
ข้างในเป็นเส้นยาเส้น
ใช่
ยาเส้นแล้วเมื่อกี้ยังเถียงเลยว่าสีดำสีน้ำตาล
ยาเส้น เอาก็มันสีดำทุกคนเอ๊ะ
สีน้ำตาล
สีดำอ่อนนะทุกคน
ไม่ใช่สีน้ำตาล
มันก็โทนเดียวกันแหละดำอ่อนกับน้ำตาลมันก็โทนเดียวกัน
ถ้าดำอ่อนมันเป็นเทาแล้ว
น้ำตาลน้ำตาลไปดำ ใช่ไหมล่ะทุกคนคิดว่าไง นะ
เอ๊ะจะมาทะเลาะเรื่องนี้ทำไมก่อน
เออ เออเข้าใหม่ประสบการณ์
เขาเพลงแล้วประสบก การ
จาน
อ่ะ ตลอดวัยเด็กที่เราผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะอยู่ม.1 ม.2 ม.3 หรือม.6 ประมาณนั้น มันคือวัยที่
อ๋อ วัยเด็กมหนึ่งมสอง
วัยเด็กประถม
ไม่คือหมายถึงอ่ะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ม.1 แต่คุณผ่านวัยเด็กที่อยู่
อ๋อ
ประถมมาไง
ผม
เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเด็กๆเขาจะเจออย่างเงี้ยตอนอยู่ประถมกัน ก็เลยจะให้เลือกแบบคนกลางคนแรกเลยนะ
ใช่
แบบคนกลางไม่ค่อย
แก่สุด
อู้
เออ
เอ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
แต่หน้าเด็กสุดนะทุกคน
อ่ะสำหรับยี่นะไอเรื่องบุหรี่ใบจากเนี่ยเคยสูบเพราะว่าเคยสูบไป
ไม่น่าล่ะ ไม่หยอกหยอก
โอ้ย
หยอกหยอก
โย
ไอเรื่องบุหรี่ใบจากเนี่ย ถามว่าเคยสูบไหมก็เคยแบบหลายๆแท่งเลยแหละแบบ ตัวเองคืออยาก ก็เหมือนทุกคนอยากลองอยากรู้อยากเป็นช่วงที่วัยที่กำลังอยากรู้แต่มารู้ทีหลังว่าแบบมารู้ตอนนี้ว่าบุหรี่ใบจากเนี่ยมันติดยากนะมันติดยากกว่าบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ใช่เพราะว่ามันอาจจะคง มาพัฒนาจากใบจากบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้านั่นแหละพอในยุคสมัยนี้มันทำให้เสพติดมากขึ้นประมาณเนี้ย ส่วนตัวก็ เคยดูดนะดูดแบบ พอสมควรอยู่ แต่
ดูดหรือสูบอะสูบสูบสูบ
ไม่ก็คล้ายๆกัน
สูบดูด
แล้วก็
ก็เลยว่า ก็เลยรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ติดไม่ได้อยากสูบอยู่ตลอดเวลามัน เดี๋ยวแม่กูมาดู
เดี๋ยวแม่มาดู
มันคืออดีตค่ะมันคืออดีต
มันคืออะไร แหมเปิดใจดิ ก็เลยว่าแบบใบจากเนี่ย มันไม่ได้หนักกว่านั่นน่ะแต่เราผ่านจุดนี้มาก็อย่างที่ EP 2บอกเลยว่าแบบไม่ว่าจะเป็นบุหรี่หรือสารเสพติดอะไรมันไม่ดีทั้งหมดใช่ไหม เราไม่สมควรลองแต่ถ้าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วมันเราเก็บมันเป็นบทเรียนมากกว่านั่นแหละ
เอาแล้วไม่เล่าเหรอว่าเป็นยังไงสูบยังไง
เอ้า มาคิดแล้วนะ
ไม่บอกที
<laughs> ได้เดี๋ยวบอกมา คุณอยากรู้ไหมครับ ก็วันนั้นเนี่ยวันนั้นสไตล์แบบคุณตาเขาดูดสูบบุหรี่ เป็นคนที่มีคุณพ่อที่ไม่สูบแต่ก่อนอะคุณตาสูบ พอคุณตาสูบเนี่ยเรา อยากลองเห็นเขาแบบ เช็ดควันออกว่ะประมาณนั้นแหละ ก็เลยแบบก็เลยเอามาลองครั้งแรกอะขมคอแบบ เหมือนแบบเจ็บคอนั่นแหละ ที่เคยลองเนี่ยเคยลองที่แบบไม่ใช่ใส่ยาสูบเข้าไปแค่
แค่ใบจาก
ใบจากอย่างเดียวใบจากแล้วก็จุดแล้วก็ดูด
ว้าวเหมือนกันว่ะ เชชดู
เราเหมือนกันเราเหมือนกัน ก็ วันนี้ก็เนาะอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราเคยผ่านมาแล้วนะ เราเก็บเป็นใช่บอกลูกบอกหลานลูก เอาซะแก่เลย
เดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
<laughs> ใช่
อย่าบอกเลย
แต่ว่าถ้าเรายังไม่เคยผ่านอ่ะก็อย่าไปลองดีกว่าทุกคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใบจากหรือว่า อะไรนะ
ยา บุหรี่หรือว่าบุหรี่
บุหรี่ใช่
ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่แบบเป็นอัน
ไฟฟ้า
อืม
นั้นเลยอ่ะเพราะว่าไม่ว่ามันจะให้โทษน้อยหรือว่าให้โทษเยอะสุดท้ายมันก็คือให้โทษอ่ะทุกคน
ม้วน
ใช่ จริงๆถ้าเราคิดว่า มันอร่อยมันไม่อร่อยเลยนะจริง ก็แค่ได้แค่แบบควันออกแค่นั้นเองใช่ไอใบจากนี่แหละ เพราะว่า อร่อยตรงไหนวะแบบประมาณนั้นแหละ
ลูกอมลูกอมอร่อย เนี่ย
ใช่ทุกคน
ลูกอม
ไม่ขัดอันนี้นะอันนี้ไม่ <laughs> อ่ะ
ลูกอมอีกแล้ว3 EP รวดติดกันเลยเนาะ
บอกนี่คือก่อนลูกอม ที่บอกลูกอมอีพีก่อน ช่างเถอะ
บอก
<laughs> ช่างเถอะจำไม่ได้โอเค
เออ
สำหรับวันนี้ก็
นี่ก็
เราลองถามตัวเองว่าเราผ่านบทเรียนอะไรจากบุหรี่ใบจากที่ผ่านมา ก็เลยว่าจะได้มาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟัง
เออ
บอกใต้คอมเมนต์มาได้เลยใช่
อย่าลืมเม้นกันด้วยนะ
ใช่ สำหรับวันนี้ก็
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ไม่เตรียมมาอีกแล้ว
3 2 1